ปานเส้นขนมแม่อั่นอยู่อั่นดินแดงแหม มีแต่โตบักใหญ่ซะแล้วยาวขาวนาวคิ้วนิ้วอยู่โอ๊ยฝนตกเซาใหม่ๆซะแล้วจั่งค่อยหาบข้าวไปส่งผัวบัดนี้พอลงเรือนมาย่างไปนำทางมีแต่ขี้ไก่เดือนถอยหลังกลับเลยบ่ได้กินฮอดข้าวผัว <laughs> จนมากินเองอยู่เรือนพู้นล่ะบ่ไปส่งเลยเฮ็ดอิหยังอยู่บ้านเฉยเลยย้านขี้ไก่เดือนแรงขี้ไก่เดือนนี่ยังจะค่อยหลายให้ตอนนั้นคือกันเขาพาไปรับจ้างถอนถั่วเนาะถอนถั่วลิสงอยู่แถวดินดำถอนขึ้นมาบัดใดมีแต่ขี้ไก่เดือนโอ๊ยเทิงไห้เทิงร้องเหลือตายแล่นหนีจากป่าถั่วบ่เอาเลยบ่ไปรับจ้างจักเที่ยเลยบัดนี้บ่เอาเลยคันไปหลกถั่วหน้าฝนนี่ก็บ่เอาคันหลกขึ้นมามีขี้ไก่เดือนน่ะโอ๊ยบ่เอาฮอดถั่วเซาเลยบ่ไปเอาปิดถั่วเลยบัดนี้คันไปหักข้าวโพดไปอยู่หักข้าวโพดเพราะว่ามันบ่เป็นหยังคันไปถอนถั่วลิสงแล้วโอ๊ยบ่เอานำผู้ขาบ่เอานำเลยถอนขึ้นมามีแต่ขี้ไก่เดือนเต็มอากลากอยู่ <laughs> ดินนั่นดำซะแล้วโอ๊ยขี้ไก่เดือนก็หลายดินแดงก็ขี้ไก่เดือนหลายย้านหลายย้านขี้ไก่เดือนแรงอันถามหมู่อั่นถามมันพวกที่ไปทำงานประเทศนอกถามว่าลาสุไปเฮ็ดงานสุไปเฮ็ดอิหยังอยู่ประเทศนอกไปประเทศแคนาดาเขาว่าไปเลี้ยงขี้ไก่เดือนพะนะโอ๊ยนายแรงแท้น้อมันบ่ย้านเด้ว่าเขาเลี้ยงขี้ไก่เดือนเอาปุ๋ยขี้ไก่เดือนไปขายพะนะอยู่ประเทศแคนาดาพะนะขี้ไก่เดือนเขาเจ้ามีแต่ตัวใหญ่ซั่นเขาเว้าให้ฟังโอ๊ยนายแรงได้ค่อยไปเฮ็ดได้ <laughs> เฮ็ดบ่ได้ดอกผู้ขาย้านหลายไปเลี้ยงขี้ไก่เดือนเอาเงินมาไปประเทศนอกประเทศนามันไปเฮ็ดอิหยังไปเลี้ยงขี้ไก่เดือนมันพี่น้องเอ้ยนายบ่ไปเลี้ยงอยู่แคนาดาอยู่ประเทศแคนาดาเลี้ยงขี้ไก่เดือนโอ้เริ่มเฮ็ดไฮไลท์เริ่มเฮ็ดไฮไลท์แล้วโอ้ยอยากนอนอันอีกจักหน่อยก็อันนอนก็หันอันคันก็หันนั่นอันหน้าอันโทรศัพท์ไปทางอื่น <laughs> เจ้าของก็สินอนตอนนี้ <laughs> เตรียมเอาช้างเอาม้าไปวางไว้ทางพู้นเตรียมเอาช้างเอาม้าไปวางไว้พู้นสินอนบัดนี้เตรียมช้างเตรียมม้าไว้แล้วเรียบร้อยสินอน เจ้าสิเฮ็ดคลิปซะก่อนค่อยสินอน บ่ทันเฮ็ดคลิปอยู่ บ่ทันได้หาแนวมาเฮ็ดคลิปอยู่ หาแนวมาเฮ็ดคลิปก่อนค่อยสินอน ขอบคุณเด้อ คุณโตเตมาให้กำลังแรงใจ มาอันนั่น อันเดือนนี้เจ้าได้เงินไป คุณโตเต ได้เงินไป ได้เงินพี่ยูไป ได้เงินพี่ยูไปเดือนนี้ ช่องหนึ่งเพิ่นนั่น อันได้อันเดือนละ 30,000 พะนะ โอ้ย ได้หลายให้ เดือนละ 30,000 พะนะ เฮ็ดวิธีใดมันคือได้ซุเดือน ซุเดือนละ 30,000 ของเจ้าของอันบ่ได้ปานนั้นจักเทื่อ ได้เดือนละ 30,000 ปานนั้น บ่เฮ็ดงานบ้าน ไปเฮ็ดยูทูบอย่างเดียว หาถ่ายคลิปลงอย่างเดียว ได้เดือนละ 30,000 ปานนั้น มันบ่ได้ปานนั้นติล่ะ